อยากตกแต่งบ้านแต่ไม่รู้จะเลือกม่านแบบไหน มาทางนี้เลย Republicaa เรามีผ้าม่านหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมเลยค่ะ
ค่ะ
มีตัวอย่างม่านให้เลือกสรรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นม่านจีบ ม่านตาไก่ ม่านม้วน มู่ลี่ มีทั้งมู่ลี่แบบไม้และพลาสติกเลยนะคะ รวมไปถึงม่านรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย มีเนื้อผ้าและลายผ้าให้เลือกหลายแบบมาก หลายแบบมากจริงๆค่ะ ม่านระบบไฟฟ้าเราก็มีนะ ใช้งานง่ายสะดวกมากแค่ปลายนิ้ว พร้อมกับรีโมท1อันค่ะ ห้องกระจกโถงสูงแค่ไหน เราก็ทำให้ได้แบบสบายๆเลยนะคะนอกจากนี้เรายังมีทีมงานคุณภาพที่คอยให้คำแนะนำประกันการติดตั้ง
นอก รับ
1 เดือน
ลูกค้า
สามารถวัดขนาดวงกบเพื่อส่งให้เราประเมินเบื้องต้นได้นะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง
สามารถ
LINE @Republicaa นัดเข้าชมสินค้าหน้าร้านได้เลยค่ะ
หรือ